3 แต้มคือสิ่งเดียวที่ดีในวันนี้ แต่หลังจากนี้ ผมจะพูดแต่สิ่งที่ไม่ดีล้วนๆเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้คุณอยู่กับผมโม CNM นะครับผมแฟนบอลอาร์เซนอลอันดับหนึ่งของบางแคนะครับเราจะมาพูดถึงเกมนัดแรกของพรีเมียร์ลีกของแมนยูเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับผมโดยที่ เราก็โชคดีเก็บ 3 แต้มออกมาได้จาก โอลด์แทรฟฟอร์ดเขาเรียกว่าส้มหล่นครับจากบายินเดียที่ปัดแล้วก็บอลมาตกใส่หัว คาราเฟลลี่ที่ยืนอยู่เสาไกลพอดีนะครับมงเข้าไป1-0ก็ถามว่า ฟาวไหมตามกฎก็ต้องบอกว่าฟาวนะครับแต่ว่า เราก็รู้อยู่แล้วนะครับมาตรฐานของกรรมการพรีเมียร์ลีกก็คือแล้วแต่อารมณ์เขาแต่ว่าผมคิดว่าถ้า แมนยูมีโกที่ดีกว่านี้ จังหวะนี้น่าจะไม่เละเทะแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ผม ตั้งคำถามนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเป็นโกที่เขาแบบว่าโดนรบกวนอาจจะแบบชกออกไปเลยไหมแต่นี่คือแบบปัดเข้ากรอบตัวเองอะไปย้อนดูก็ได้นะถ้าผมจะไม่ผิด คือผมรู้สึกว่าถ้าคาราฟิลลี่ไม่ยืนตรงนั้น บายินเดียก็น่าจะปัดเข้าประตูตัวเองอยู่ดีอันนี้ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไงก็ คอมเมนต์บอกผมใต้วิดีโอนะครับมาดูที่ 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมนะครับผมอาร์เซนอลเราก็จะมีรายานะครับแล้ว back four ก็จะเป็นเบนไวท์ คาราเฟลี่แบ็กซ้ายเนาะแล้วก็เป็น ซาลิบาคู่มากาเยสครับเซนเตอร์ ตรงกลางก็เช่นเดิมตัวจริงที่เราคาดการไว้นะครับผมเป็นซูบิเมนดี้เดคเคนไรส์มาตินโอเลกาดนะครับส่วนด้านหน้าก็จะมีลูกลักเดอะก้มหน้า เท้าขวาฝั่งเดียวมาติเนลลี่นะครับแล้วก็ <laughs> บูโกโยซาก้า และกองหน้าก็เป็นกองหน้าคนใหม่ของเรานะครับผม วิกตอร์โยเคเลสนะครับโดยที่ก่อนเกมนะผมตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าผมอยากจะดูการดวลของเบนจามินเชสโกและวิกเตอร์ ด้วยนะวิกเตอร์โยเคเลสนะครับเพราะว่าทั้งคู่นี้มีข่าวกับเรามาก่อนคืออยากจะวัดกันไปเลยว่าแบบใครจะเหนือกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าทางฝั่งแมนยูเขาเคยอยากได้โยเคเลสมาก่อนทางฝั่งเราก็มีข่าวว่าเราอยากได้เชสโก้นะคือเหมือนก็สลับขั้วกันอะไรเงี้ย ก็เลยอยากให้แบบลงมาวัดกันตัวจริงไปเลยแต่ก็ ทางแมนยูก็ยังไม่ได้ส่งลงมานะครับอาจจะยังไม่พร้อมก่อนเกมทุกคนคาดการณ์อยู่แล้วว่าอาร์เซนอลจะต้องแบบ ขึงพับสนามบุกใส่แมนยูอย่างเป็นแน่แท้ส่วนแมนยูก็รับรอสวนสไตล์เขาอย่างนี้เขาเคยเล่นมาแต่กลายเป็นว่า เล่นไป10นาทีก็แล้ว15นาทีก็แล้วจนทั้งครึ่งเนี่ย แมนยูทำได้ดีกว่าตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการครองเกมการสร้างโอกาสนะครับผม วันนี้อาร์เซนอลนี่ ฟอร์ม drop ต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆนะนับในเรื่องเกมรุกและการสร้างเกมนะ คือไล่ตั้งแต่ลายาเลยลายานี่ก็คือบอลคืนไป ด้านหลังเนี่ย มีจับบอลกระโดกกระเดกทำให้ตัวเองขึ้นเกมยากหลายๆครั้งเหมือนกันส่วนทางด้านของเซนเตอร์และแบ็คขวาเนี่ยก็เบนไว้ก็ช้าเชื่องช้าจ่ายบอลก็ไม่ดี ทางล่างของซาลิบากวางกระเยวันนี้ก็โฉงชางคือในเรื่องของการออกบอลนะ คือออกบอลไม่ชัวร์ทำให้เพื่อนเล่นยากอะไรเงี้ยที่ดูดีสุดในแผงน่าจะเป็นคาราเฟลี่นะครับซึ่งก็ โดนเปลี่ยนออกไปเพราะว่าติดใบเหลืองส่วนกองกลางในวันนี้ โอเดกาซูบิเมนดี้เดเกนไลท์ที่ ถูกชมมากในเกมที่แล้วกับบิลบาวในเกม pre-season แต่พอมาวันนี้ฟอร์มวันนั้นหายหมดเลยซูบิเมนดี้ก็วันนี้ก็ดูเงียบๆหายไปจากเกมออกบอลก็พลาดนะครับผม เดคลนไรซ์ก็ถึงแม้จะแบบ ไม่ได้พลาดเยอะอะไรเยอะแยะแต่วันนี้ก็เงียบๆและมีออกบอลพลาดเหมือนกันคือแทนที่จะ ตัดบอลจากฝั่งตัวเองได้ transition แทนจะได้บุกก็ไปจ่ายบอล5หลาเสียซะงั้นอะไรอย่างนี้โซนเอโอเดกาดนี่หนักเลยวันนี้แทนที่ จะเป็น ใจกลางสำคัญของเกมรุกอาร์เซนอลแต่ว่าวันนี้ก็คือเหมือนคิดช้าทำช้าไปหมดเลยนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน มีจังหวะหนึ่งที่ติดตาตึงใจผมมากบอลลอยมาใช่ไหม ไม่ได้มีใครประกบอยู่รอบๆเลยแทนที่จะเอาบอลลงเล่นพี่แกจุดพลุกลับขึ้นไปข้างบนผมก็ไม่รู้ว่า กัปตันกูทำไปเพื่อส้นตีนอะไรเหมือนกันนะครับอันนี้งงเหมือนกันอีกจังหวะหนึ่งที่ตาตึงผมมากเหมือนกันก็คือว่า จังหวะตัดบอลสวนกลับเร็วได้ กำลังวิ่งเข้าไปหาฝั่งแมนยู ผมจะไม่ผิดน่าจะมีอยู่3ทางเลือก ด้านซ้าย โยเคเลส ด้านขวาอ้อมหลังมาแล้วบูกโยซาก้าซึ่งเขาเห็น อีกทางหนึ่งคือยิงเอง3ทางออกซ้ายออกขวายิงเองเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นจังหวะสวนกลับใช่ไหม เขากำลังวิ่งถอยกันอยู่ทำให้โอเดกาดอะเลือกได้เลยจะยิงจะจ่ายจะทำอะไรก็ได้ แต่ โอเดกาดเลือกทางที่4ครับ วิ่งไปชนกองหลังซะงั้นผมก็เอ้าทำไม ทำเพื่ออะไร คือจะยิงก็ไม่ได้ยิงแล้วจังหวะนั้นอะทำให้เกือบโดนยิงนะโชคดีที่เอมเบอร์โมยิงไม่เข้านะช่วงนี้กัปตันเป็นอะไรไม่แน่ใจนี้ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยแต่ผมเดานะผมคิดว่ากัปตันช่วงนี้หน้าตอบมากเลยอาจจะแบบเล่นฟิตเนสหนักไปหน่อยขาดน้ำตาลพอขาดน้ำตาลแล้วสมองมันไม่ค่อยเล่นไงมันช้าคิดช้าทำช้าโอเคล่ะคุณมีจังหวะ ล็อกผ่าน2ครั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะในเกมแบบล็อกสวยๆเลยผ่าน2ครั้งแต่จังหวะในการ killer pass ในวันนี้การ จ่ายบอลให้ทีมได้เปรียบแบบไม่มีเลยอ่ะไม่มี key pass สวยๆเลยอ่ะก็อันนี้ต้องปรับปรุงนะกัปตันนะคือถ้ากัปตันยังเป็นฟอร์มแบบนี้อยู่ในเกมหน้าผมว่าจะต้อง drop กัปตันนะอาจจะต้องเปลี่ยนปลอกแขนไว้ให้เดคเคนไรซ์ก่อนหรือเปล่าและให้วานนี่ลงมาแบบ ลองเล่นดูหน่อยไหมอาจจะไม่ดีกว่ากัปตันหรอกแต่ว่ากัปตัน drop ตัวเองหน่อยเผื่อจะแบบว่าเรียกฟอร์มความกระหายความอยากในการเล่นออกมาได้ไงเพราะว่าเล่นยังไงก็ได้ลงอ่ะส่วน3แนวรุกเอาซาก้าก่อนแล้วกันเบาสุด ซาก้าเนี่ยวันนี้ได้บอลน้อยวันนี้ทีมเราเนี่ยหนักไปทางด้านซ้ายบอลไปขึ้นด้านซ้ายเยอะทางมาร์ติเนลลี่ซึ่งแปลกมากปกติบอลเราจะหนักขวาจะเป็นโอเดกาดเล่นคู่กับซาก้าซะเยอะใช่ไหมปกติแนวรุกเราอะแต่วันนี้พอ กัปตันไม่มา บอลเลยเป็นหนักขวาหนักซ้ายโทษที ขวาเนี่ยซาก้าไม่ค่อยได้บอลเท่าไหร่แต่พอได้บอลก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าเพื่อนๆรอบตัวก็ไม่มาคือหมายถึงว่าโอเดกาดฟอร์มก็ไม่มาไปทำเสียบอลง่ายเบนไว้ก็ดูเชื่องช้าเล่นเกมรุกไม่ค่อยทันเพื่อนเท่าไหร่นะครับ ถัดมาเป็น วิกเตอร์โยเคเลส ก็อันนี้ ผมว่าต้องให้เวลาเขาเพราะว่าเขาเพิ่งมาด้วยแล้วก็บวกกับว่าผมคิดว่าต่อให้เขาได้ซ้อม pre-season ไปในระดับหนึ่งนะแต่ว่าอย่าลืมว่าก่อนที่เขาจะย้ายมาหาเราเนี่ยเขาไม่ได้ซ้อมกับทีมนะคือเขาอาจจะต้องซ้อมเดี่ยวด้วยความที่เขาแบบ ประท้วงอ่ะประท้วงทีมว่าผมไม่ซ้อมหรอกถ้าไม่ย้ายผมย้ายมาอะไรเงี้ยก็เลยความฟิตอะไรต่างๆ จังหวะอาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่แต่ว่า ด้วยตัวเขาเองอ่ะผมคิดว่าไม่แย่นะคือเขาพยายามวิ่งทำทางให้เพื่อน แทงหรือเปิดให้เขาอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าบอลไม่มาไงเพื่อนๆยังไม่เข้าใจจังหวะในการวิ่งของเขาเท่าไหร่นักยังไม่ชินกับการเล่นกองหน้าตัวเป้านะครับ โดยจังหวะต่างๆที่เราเห็นในเกมซะส่วนใหญ่จะเป็นจังหวะพิงซะมากกว่าหันหลังก็หาประตู เซนเตอร์เขามาปิดประกบ มาพิง ซึ่งทำได้ดีสุด ก็คงจะเป็นต้องเป็นการพลิกไปยิงแต่ว่าเราคงไม่คาดหวังขนาดนั้นเพราะว่า แมนยูนี้ก็มาค่อนข้างแน่นเหมือนกันก็เรียกฟาวล์ได้จากการพิงหลายๆรอบนะครับผมและสิ่งที่ต้องชมอีกอย่างนึงก็คือว่าเวลาที่เราต้อง ปะทะ 50-50 เนี่ย โยเคเลสคือชนแล้วไม่ว่าจะเป็นเดลิกไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอ่ะชนแล้วกระเด็นหมด บ่งบอกว่า วิกเตอร์โยเคเลสคือ รถถังฝั่งธนที่แท้จริงคือแม่งชนร่วงหมดอ่ะแต่ว่าเรื่องของการยิงประตูวันนี้ยังไม่ได้เห็นเลยเพราะว่าด้วยความที่แมนยูก็มาแน่นนะครับคือไม่ให้พลิกบอลเลยมีอยู่จังหวะหนึ่ง อันนี้ไม่พูดไม่ได้เป็นจังหวะเดียว ที่ เป็นใจ กับวิกเตอร์โยเคเลสปกติโยเคเลสเนี่ยถ้าเขาไม่ได้บอลตรงกลางเขาจะฉีกไปฝั่งซ้าย แล้วให้เพื่อนแทงให้ซึ่งมีจังหวะหนึ่งเพื่อนแทงมาให้แล้วได้เลี้ยงจี้เข้าหากองหลังแล้วแต่กลายเป็นว่าลืมบอล คือมึงไม่ได้ง้างตีนยิงเนี่ยก็โดนล้อพอแล้วนะแต่ไปลืมบอลเนี่ย แฟนบอลอาร์เซนอลก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเหมือนกันคือไม่รู้จะแก้ตัวให้มันยังไงจริงๆก็ให้เวลาเขาแล้วกันนะครับผมทุกคน ใจเย็นๆใจเย็นๆให้เวลาเขาสัก 5-6 เกมก่อนนะครับส่วนกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีพัฒนาการรามคำแหงใดๆทั้งสิ้นคือก้มหน้าก้มตาเลี้ยงบอลใช้ speed ที่มีของเขาอย่างเดียว แบบไม่เกิดประโยชน์ไม่รู้จะทำไปเพื่อส้นตีนอะไรแย่ที่สุดเลยคือ คุณคิดจะใช้แต่ความเร็วอย่างเดียวไม่ เงยหน้ามองเพื่อนเลยว่าเอ้ยบางจังหวะเราดึงจังหวะแล้วจ่ายเพื่อนมันได้เปรียบกว่านะ คุณไม่ต้องได้บอลแล้วแบบกระชากอย่างเดียวก็ได้ผมไม่เข้าใจเลยว่า เขาคุยกันยังไงนะทำไมมันถึงเล่นแบบนี้นะไม่เข้าใจเหมือนกัน คือวันนี้ พื้นที่มันเปิดมากๆเพราะว่าแมนยูเขาเปิดเกมรุกใส่เราใช่ไหม พอมันมีพื้นที่เปิดอ่ะผู้เล่นแบบ มาร์ติเนลลี่ที่มีความเร็วอ่ะควรจะต้องเฉิดฉายในเกมนี้ได้แล้วผมเคยพูดตั้งแต่ pre-season นะว่าเฮ้ยมาร์ติเนลลี่มันยังมีประโยชน์นะเว้ยเพราะว่า ส่วนใหญ่อ่ะเราเล่นลีกอ่ะเราเจอทีมรับลึกใช่ไหม พอเจอทีมรับลึกเนี่ย พื้นที่กระชากไม่ค่อยมี มาร์ติเนลลี่อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อาจจะต้องใช้มาดูเอเก้ที่เลี้ยงกินตัวได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่พอมาในเกมเปิดส่งลงมามาร์ติเนลลี่ลงมาเป็นตัวจริงเนี่ยโอเคผมคิดว่าได้เพราะเกมมันเปิดแต่กลายเป็นว่าพอมึงได้บอลมึงก็กระชากไปหาเขา ไปในพื้นที่แคบๆให้เขาบีบมึงพอเขาบีบมึงเสร็จปุ๊บมึงก็โลกจ่ายบอลเสีย ไม่รู้จะพูดกับมันยังไงมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งอะไปย้อนดูได้เลยผมไม่รู้คุณผู้ชมจำได้ไหมกระชาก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 3-2นะ ด้านซ้ายมีโอเดกาดถ้าผมจำไม่ผิดด้านขวาเนี่ยจะมีซาก้ามั้งโลกโดนเขาบีบมาคือเลี้ยงไปหาเขาเองโลกแล้วก็เปิดออกข้าง แต่เปิดให้โอเดกาดออกข้างไปเลยคือกูก็งงอ่ะ แต่ไปก็ไปเองไปเลยไม่ต้องแบบโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงกับมันจริงนะไอ้มาร์ติเนลลี่เนี่ยใครอยากด่าเขาก็นะจัดมาในคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวผมไปไล่อ่านนะครับก็มีการเปลี่ยนตัวในช่วงครึ่งหลังครับมีส่งมาดูเก้ฮาแวตมาลุยสเกลี่ลงมามิเกลเมริโน่นะซึ่งลงมาก็เกมไม่ได้เปลี่ยนมากมายด้วยความที่ ซูเบเมนดี้ตัวตั้งเกม Deep Lying Playmaker ของเรา ไม่มาวันนี้ สร้างเกมไม่ได้ครองบอลไม่ได้ตัวสำรองก็เลยไม่มีบทบาทเท่าไหร่บวกกับโอเดกาดด้วยโอเดกาดก็อยู่ทั้งเกมก็ ไม่ได้ ครองบอลครองเกมอะไรได้คือคิดช้าทำช้าไปหมดอย่างที่ผมได้บอกไป นะครับทำให้สำรองลงมาเนี่ยก็กลายเป็นสำรองที่แบบว่า เล่นประคองประคองไปมาลงมาช่วยเล่นเกมรับเพิ่มความสดในแผงเกมรับซะมากกว่า นะครับแต่ว่าที่ผมพูดบ่นๆมาทั้งหมดเนี่ยคือ เชิงรุกนะคือในเชิงรุกอะคือเราบิวอัพไม่ได้สร้างเกมไม่ได้สร้างโอกาสไม่ได้แต่ในเกมรับมาตรฐานก็ยังไม่แย่ยังช่วยๆกันเคลียร์รักษาคลีนชีทไว้ได้นี้ก็ต้องให้เครดิตทีมเราที่ช่วยๆกันเล่นเกมรับได้ดีมากนะครับอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติหนึ่งที่ดีแล้วกันเกมรุกไม่มานำแล้วเกมรับก็ต้องรักษาสกอร์ไว้ให้ได้อันนี้เป็นเรื่องที่ดีชมมีอะไรชมก็ชมกันไปแต่ว่าอะไรที่ต้องด่าก็ต้องด่านะฮะแต่ว่าที่ผมอยากจะติงสำรองคนนั้นก็คือ ไมล์ ลุยส์ เกลี่คือ พลาดแบบนี้ทุกเกม จังหวะที่ บอลหันหน้าเข้าหาปากประตูแมนยู กำลังเซตกันอยู่ ก็ต้องไปแอคก็ต้องไปติดก็ต้องไปจ่ายบอลพลาดก็ต้องไปจับบอลยาว ให้บอลมันแทนที่จะได้บุกต่อได้ขึงต่อได้กินเวลากลายเป็นว่าต้องมาเล่นรับและเสียใบเหลืองด้วย อันนี้ผมไม่รู้ว่า รุ่นพี่ในทีมเขา บ่นอะไรน้องหรือเปล่าหรือว่าสตาฟโค้ชเขา ต้องบอกมันบ้างนะไหมเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วมันก็ ทำเสียประตูแบบนี้ทีนึงใบแดงทีนึงถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้ว ลงมาแต่ละทีก็มีติดแอคติดโชงฉางอย่างนี้ตลอด เกมกับแมนยูนี้ก็เหมือนกันถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะ โอเดกาดคืนบอลมาให้เขามั้งและเขาก็จับบอลยาวโดนตัด ต้องตัดเกมเสียใบเหลือง คือถ้าไปตัดเกมตรงนั้นก็โดนสวนถึงประตูอ่ะมันผิดทำผิดซากไง ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะมันเป็น แบ็กซ้ายคนหนึ่งที่ เขาเรียกว่ามิติในเกมรุกการพาบอลไปข้างหน้าดีโอเคเลย จ่ายบอลก็ดี การยิงประตูก็ดีมีเห็น แต่ จังหวะแบบนี้ไม่ควรพลาดทุกเกมอ่ะมันบ่งบอกถึงความแบบ ไม่พัฒนาคือถ้าคุณลงมาแล้วพลาดอย่างนี้เรื่อยๆนะมันเสียนิสัยแล้วการพัฒนาการของคุณมันจะชะงัก มัน คือเด็กตอนเด็กเด็กเข้าใจแหละมันยังเด็กอยู่อ่ะแต่ว่า ถ้ามันจะ พัฒนามาเป็น กำลังหลักของ อังกฤษได้อ่ะคือคุณต้องพื้นฐานมาจากเกมรับที่ดีก่อนดูคาราเฟลี่เป็นตัวอย่างก็ได้เกมรับดี พื้นฐานก่อนเกมรุกค่อยตามมาซึ่งคาราเฟลี่นี่ ทำได้ดีเป็นหนึ่งคนที่ ฟอร์มดีสุดในวันนี้เลยที่เจอกับแมนยูเนี่ยแล้วก็ลาย่าวันนี้ก็ออกบอลด้วยเท้าก็มี เหวอๆนะมีเตะบอลออกข้างเองอะไรกันบ้าง แต่ก็ต้องชมจังหวะที่เขาเซฟลูกโหม่งของเอมเบอร์โมนะครับอันนี้ก็ ยืดสุดตัวบอลตกพื้นก่อนด้วยก็ต้องให้เครดิตเขาแต่ว่าวันนี้ เรื่องของการเซตเกมวันนี้สอบตกทั้งทีมเลยนะครับคือไม่มีใครผ่านเลย ไม่ว่าจะเป็นหลังกลางหน้าคนนี้คือ ไม่รู้เป็นอะไรกันอาจจะโลกด้วยแหละมั้งผมว่ามันเป็นเกมแรกของฤดูกาลด้วยแล้วก็บวกกับว่าเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยอาจจะกดดันนะอันนี้ก็ต้องให้เวลาพวกเขานะครับผมการเล่นร่วมกับกองหน้าตัวเป้าอย่างผมพูดเสมอ ตั้งแต่2เกมที่แล้วกับ pre-season เนาะ คือ เพื่อนๆยังไม่ค่อยเข้าใจลายการวิ่งของยูเคเรสเท่าไหร่ โอเดการ์ด วันนี้ก็ไม่มี killer pass สวยๆเลย ซาก้าวิ่งหลุดไป เบิ้ลจังหวะเดียวแทงหลุดได้แต่ไม่ทำคองบอล ร้อยเขาวิ่งมาบีบ แล้วก็จ่ายบอลเสีย หรือไม่ก็โดนบีบให้ออกข้างอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปคือ กัปตันต้องพัฒนาได้แล้วนะครับกัปตันแล้วก็ ไว้ใจโยเคเรสบ้างเราซื้อเข้ามาเพื่อ เจาะตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นลองไว้ใจ แทงให้เขาวิ่งบ้างเปิดข้ามให้เขาวิ่งบ้างหรือเปิดโหม่งก็ได้เพราะวันนี้ไม่มีเปิดโหม่งเลยสมัยเรามี กาเบรียลเชซุสอยู่หน้าเป้าเนี่ยขยันเปิดกันจังทำไมวันนี้เรามีหน้าเป้าแท้ๆธรรมชาติถึงไม่เปิดกัน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับทุกคน ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่อยากจะบ่นอะไรอีกผมพลาดเรื่องไหนไปสามารถคอมเมนต์บอกผมใต้วิดีโอนะครับหรือถ้าคุณเป็นแฟนบอลทีมอื่น อยากจะแซวว่าเสยผมยิงไม่ได้ <laughs> หรือลืมบอลหรืออะไรก็แล้วแต่นะสามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะครับผมเพราะว่านี่คือช่องอาหวังนะครับพบกับคุยโม้ปืนโต คลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะบ๊ายบายจ้ะ